กรอบๆแบบนี้ปลาดุกยังงงว่าเราทำอะไรกับเขา งบน้อยอร่อยพุงวันนี้ขอเสิร์ฟเมนูลืมอากาศเย็นไปเลยนะครับปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงกะเพรากรอบ จัดจ้านหอมพริกแกงหมัดหนักทุกคำพร้อมแล้วไปปั่นความอร่อยกันครับ
ปลาดุก
สามร้อยกรัมนะครับ เราหั่นเป็นชิ้นพอเหมาะ ล้างทำความสะอาดใช้เกลือขยำกับปลาดุกแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อลดกลิ่นคาว สองถึงสาม รอบครับ
พริกแกงผัดเผ็ด
สองช้อนโต๊ะครับ วัตถุดิบพร้อมคนพร้อมไปปรุงกันเลยครับ ติดเตาตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปนะครับรอให้น้ำมันร้อน น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็จะนำปลาดุกลงมาทอดนะครับ ปลาดุกก็หั่นชิ้นพอเหมาะนะครับ ถ้าชิ้นหนาไปก็ก็จะสุกยากนะครับ พอทอดไปสักพักหนึ่งตอนนี้ ปลาดุกก็เริ่มกรอบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ เหลืองกรอบใช้ได้แล้วครับ พอตักปลาดุกออกไปพักไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำใบกระเพรานะครับ มาทอดให้กรอบ วันนี้ใช้หนึ่งถ้วยครับ แล้วแป๊บเดียวก็ตักขึ้นมาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันเลยครับ เราทอดแค่เขาพอกรอบนะครับ จะตั้งกระทะอีกรอบนึงครับ เติมน้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนก็พริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะ นำลงมาผัดครับ ผัดให้พริกแกงเขาสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ พอพริกแกงเริ่มสุกนะครับ
ปลา
ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ไม่ให้เขาแห้งเกินไปครับ
น้ำมันหอย
ครึ่งช้อนโต๊ะครับ
น้ำตาลมะพร้าว
หนึ่งช้อนโต๊ะครับ จะผัดให้น้ำตาลละลายนะครับ แห้งข้นเกินไปก็เติมน้ำเล็กน้อยครับ
กระชาย
สามแง่งครับ
พริกชี้ฟ้า
สามเม็ดครับ
ใบมะกรูด
หกใบนะครับพอคลุกเข้ากันแล้วนะครับ ก็ปลาดุกที่เราพักไว้ครับ นำลงมา ผัดเลยครับ พอคลุกคลุกให้ไวเลยครับคลุกจนพริกแกงเกาะทุกชิ้นเลยนะครับ เหมือนคู่รักคู่หวงกันเลยครับ พอเข้าที่แล้วใบกระเพราที่เราทอดกรอบไปสักครู่นะครับ เพิ่มความหอมเพิ่มความกรอบนะครับ เพิ่มความหลงไหล มาจัดโต๊ะเสิร์ฟกันเลยครับปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงกะเพรากรอบล้นจานทุกคำงบน้อยแต่อร่อยพุ่งเหมือนเดิมนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ